ขอให้เรามาดูยอห์นบทที่
요한복음 9장입니다.
9 ด้วยกัน พระเยซูตรัสว่าถ้าพวกท่าน
너희가 진실로 소경이 되었다고 한다면
ตาบอดพวกท่านก็จะไม่มีความผิดบาปแต่บัดนี้ท่านพูดว่าเรามองเห็น
죄가 없었을는지도 모르거니와
เหตุ ฉะนั้นความผิด
본다고 하니 너희 죄가 그저 있다고 했습니다.
บาปของท่านจึงยัง มีอยู่
왜냐하면
พวกฟาริสีและพวกธรรมาจารย์
바리새인과 서기관들, 그 당시에 하나님을 열심히 믿었다고 하는 당대 종교 지도자들,
คือผู้นำศาสนา ที่อ้างว่าตน เชื่อในพระเจ้าด้วย สุดจิตสุดใจในสมัยนั้น
이 사람들이 바라고 염원했던 분이 누구였습니까?
พวกเขาทั้งหลายต่างก็ปรารถนาให้ผู้ใดเสด็จ มา
누구를 기다리고 있었죠?
แม้พระเมสสิยาทรงประทับอยู่ต่อหน้าพวก
메시아를 앞에 놔두고도 메시아인 줄 몰라보니까
เขาแต่พวกเขากลับไม่รู้จักพระองค์ พวกเขาเป็นคน
이 소경이 아니고 무엇이냐 이겁니다.
ตาบอดอย่างแท้จริงมิใช่หรือครับพวกเขาไม่รู้จักพระเจ้า
안 그렇습니까?
แม้ พระองค์ทรงอยู่ตรงหน้าพวกเขาหากพวกเขาไม่ใช่คนตาบอด
하나님을 앞에 두고도 하나님인 줄 몰라보는 사람,
แล้วใครจะเป็นคนตาบอดล่ะครับ
소경이 아니고 무엇이냐 이겁니다. 성경을 수없이
ยังมีคนมากมายที่อ้าง ว่า
정독을 하고
เราอ่านพระคัมภีร์มานับครั้งไม่
통독을 했다고 하는 사람들,
ถ้วน อย่างไรก็ดี หากพวกเขาไม่ตระหนักว่าพระเจ้าจะ
그 안에서
เสด็จมาสู่
하나님께서 육체로 이 땅에 오신다는 사실을 깨닫지 못했다고 한다면
โลกนี้ในสภาพมนุษย์ พวกเขาก็จะไม่สามารถพูดได้เลยว่า
성경을 봤다라고 말할 수가 없습니다.
เราอ่านพระคัมภีร์ ใช่หรือไม่ครับ
안 그렇습니까?
นี่จึงเป็นเหตุผลที่พระเยซูทรงตรัสว่า
그래서
ท่านพูดว่า
너희가 본다고 하니 너희 죄가 그저 있단 말이죠.
เรามองเห็น เพราะฉะนั้นความผิดบาปของท่านจึงยังมีอยู่
오늘날 이 지상에도 수없이 많은
ปัจจุบันนี้ก็ไม่ต่างกัน มีผู้นำทางตาบอดจำนวนมาก
소경된 인도자들이 있습니다.
ไม่ว่าพวกเขาจะอ่าน
안식일을 보고 유월절을 보고
วันสะบาโต และ เทศกาลปัสกาจากพระคัมภีร์กี่ครั้ง
수없이 성경을 읽어보면서도
แ ต่ถ้าพวกเขาไม่รู้ว่าต้องถือ
그것을 지켜야 할지 말아야 될지를
รักษาบัญญัติเหล่านั้นหรือไม่
알지 못하는 사람들,
พวกเขาก็เป็นคนตาบอดฝ่ายจิตวิญญาณครับ
영혼의 소경들입니다. 이래서
พระเยซูจึงทรงตรัสว่า
예수님께서도
ท่านพูดว่า
너희가 본다고 하니
เรามองเห็นเพราะ
너희 죄가 그저 있단 말이죠.
ฉะนั้นความผิดบาปของท่าน จึงยังมีอยู่
차라리 보지 못했더라고 한다면,
พระองค์ทรงหมายความว่าหากท่านตาบอดทางฝ่ายเนื้อหนัง
정말로 소경되었다고 한다면 내게 나와서
ท่านคงมาร้องแก่เราว่าขอ
눈이라도 좀 열어주십시오 하고
โปรดทรงเปิดตาของเรา ด้วยเถิด
나의 능력도 알아봤을 것이고
จากนั้น ท่านจะ รู้จักฤทธานุภาพของ
나를 믿는 믿음이 조금이라도 있었을 터인데
เราและเชื่อในเราแม้เพียงเล็กน้อย อย่างไรก็ดี
너희가 눈이 열렸고 나를 본다고 하면서
เมื่อท่านอ้างว่า ตนมองเห็น แต่กลับไม่รู้จักเรา
그렇게밖에 보지 못하니까
ท่านจึงเป็น คนตาบอดมิใช่
너희가 바로 소경이 아니고 무엇이냐 이겁니다.
หรือ
오늘날도 마찬가지입니다.
ทุกวันนี้ก็เช่นกันครับ
예수님 재림하시고
พระเยซูทรงเสด็จมาสู่โลกนี้เป็น
이 땅에
ครั้งที่สองเพื่อช่วยมนุษยชาติให้รอด
구원 주기 위해서 두 번째 오셨지만
แต่ไม่มีใครรู้จักพระองค์เลย
아무도 그를 알아보는 사람이 없습니다. 요한복음 1장 10절입니다.
พิจารณาดูยอห์นบทที่ 1 ข้อที่ 10 ด้วยกันครับ พระองค์ทรงอยู่ในโลกซึ่งพระเจ้าทรงสร้างขึ้นมาทางพระองค์แต่โลกหาได้รู้จักพระองค์ไม่
그가 세상에 계셨으며 세상은 그로 말미암아 지은 바 되었으나
พระองค์ได้เสด็จ มายังบ้านเมืองของพระองค์
세상이 그를 알지 못하였고
และชาวบ้านชาว เมืองของพระองค์ไม่ได้ต้อนรับพระองค์แต่ส่วนบรรดาผู้ที่ต้อนรับพระองค์
자기 땅에 오매 자기 백성이 영접치 아니하더라 하고 했습니다.
ผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์พระองค์ก็ทรงประทานสิทธิ์ให้เป็นบุตรของพระเจ้า
영접하는 자 곧 그 이름을 믿는 자에게는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨으니
ซึ่งในฐานะนั้นเป็นผู้ที่มิได้เกิดจากเลือดเนื้อ
이는 혈통으로나 육정으로나
หรือกาม หรือความ ประสงค์ของมนุษย์
사람의 뜻으로 나지 아니하고
แต่เกิดจากพระเจ้า
오직
พระวาทะได้ทรงบังเกิดเป็นมนุษย์
하나님께로서 난 자들이니라.
และทรงอยู่ท่ามกลางเรา
말씀이 하나님이
บริบูรณ์ด้วยพระคุณและความจริง
육신이 되어 우리 가운데 거하심에 우리가 그 영광을 보니
เราทั้งหลายได้ เห็นพระสิริของพระองค์
아버지의 독생자의 영광이요 은혜와 진리가
คือพระสิริอันสม กับพระบุตรองค์เดียวของพระบิดา
충만하더라 했습니다. 이러한 내용들을 바라보게 될 때
เมื่อเราอ่านพระ วจนะข้างต้นก็ตระหนักได้ ว่าดวงตาฝ่ายจิตวิญญาณของเราที่เคยบอดไปนั้นได้เปิดออกแล้ว
우리는 이제 영적 소경에서 눈이 열렸습니다. 과거에는 소경되었습니다만
เมื่อก่อนเราเคยตาบอด
이제 현재는 눈이 열렸습니다.
แต่ ตอนนี้ เราได้เห็นแล้วครับ
눈이 열렸기에
ด้วยเหตุ นี้
우리 영원한 영의 아버지 알아보고 어머니 알아보는 가운데
พวกเราจึงสามารถรู้จักพระบิดา และพระมารดาฝ่ายจิตวิญญาณได้
구원이라는 하나님의 은혜 속에 나아갈 수 있는
ทั้งยังสามารถก้าวไปสู่พระคุณของพระเจ้าที่เรียกว่า
이런 이제 걸음을 내딛게 된 것입니다.
ความรอดครับ